มาถึงแล้วครับ SDLG คลิปนี้ครับ เอามาลองความแข็งของเขา ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิต ในคลิปนี้ฮะจัดมาให้กับทางเสี่ยแปด ได้ลองความแข็งแกร่งของเขากับแบรนด์ SDLG ไป พาไปหาตัวแก นี่ฮะเช็คอยู่ เจอลูกลังนะครับ มีทั้งแม่ลัง พี่แป๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ
เอาตัวนี้มาให้ลอง
ครับขอบคุณมากเลย
<laughs>
กำลังอยากลองพอดีว่า6 สูบเพราะตอนนี้ใช้งานส่วนมากจะเป็นงานพวก งัดต่อแล้วก็
ครับผม
เนี่ยบ่อเก่าเขา
อันนี้มาเจอแม่ลังเลยนะพี่
แม่รังเลย
ครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่ามันจะวัดงัดไหวไหม
ลอง ได้ อยากรู้เหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวจะเอา ผมจะเอาอีกคันหนึ่งมางัด
นี่
ด้วยกัน แต่นั่นจะ4 สูบนะ
เจ้าพ่อโปรเจกต์นะครับ
ช่วงนี้งานไม่มีก็ ทำงี้ไปก่อนทำงาน
ครับผม
ทำเลี้ยงงวดไปก่อน
เขาเรียกว่า
พอดีทาง SDLG เขาให้มาลองใช้ก็เดี๋ยวลองดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวมาเล่าสู่ให้ผู้ชมฟัง
ได้ครับได้
โอเคครับพี่ครับ
ครับขอบคุณมาก
ไปครับ ไปดูพลังงัดของเขา 6 สูบไดเรกนะครับบุ้งกี 1.1 คิวมา ในบริบทนี้ครับค่อนข้างที่ท้าทายเดี๋ยวปรับภาพให้เป็นโหมดปกตินะครับ มา เสียงงัดนะ มาแล้วอึ๊บเอาไหวไหมลูกพี่ แรงงัดนะครับ 147.1 นิวตันเมตร แรงกดปลายบุ้งกีเขา เครื่องไดเรก6 สูบครับ 159 แรงม้า แม่ ควันขึ้นเลย นี่ครับ ขุดแบบนี้ ไม่ได้เกานะนี่คือใช้หน้าสัมผัสของบุ้งกีครับ5 ฟันนี่ตั้ง ขุดลงไปเลย ถ้าเกิดว่ากินยากปกติเขาจะใช้ที่ก็คือใช้เป็นข้างนะครับ แงะเข้าไป เดี๋ยวก็ไปสัมภาษณ์กับคนขับอีกครั้งหนึ่ง ว่าแรงมันพอจะรอดไหม หลังจากที่คันนี้ไปอยู่ที่ทีมโท1นะครับ แล้วก็พิชาติเอาไปงัดต่อพารา รวมทั้งต่อโบราณด้วยนะครับ วันนี้ครับ เอาไม้กับทางเสี่ยแปดนะทดลองขุดแม่รัง มีพ่อรังด้วย ได้ข่าวว่ามีปู่รังย่ารังด้วย <laughs> ส่วนลูกรังนั้น เอาไปหมดแล้วครับ อ่ะลองดูครับ ถ้ามันผ่านจุดนี้ก็คงจะ หายสงสัยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ในโหมดการใช้งานแบบโหดแบบนี้นะฮะของเครื่อง 6 สูบ ในคลิปหน้าเจ๋งกว่านี้ครับ ลองติดตามกันดูครับ ก็บอกว่ามีตัวมาเทียบด้วย จริงๆก็คือเอามาจอยเวนเจอร์กันนั่นแหละ เป็นรถที่มีอยู่ในบริษัทนะครับ ไร่ทวีทรัพย์ มีทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นครับ แล้วก็แบรนด์จากแผ่นดินใหญ่ คราวนี้แหละครับ เราจะได้เทียบกันเลย แม่ของจริงครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เคยขุดไปแล้วนะครับ เอาลูกรังออกไป ทีนี้มันเหลือเป็นแผ่นครับ มันไม่ใช่ลูกรังแล้วครับขุดยาก ก็เลยต้องลาบอกลาบ่อนี้ไปครับ ไปเปิดบ่อใหม่ ลองเอาตัว SDLG นี่แหละครับ มาทดสอบความโหด เร็วๆแบบนี้ครับ ไม่ตัด เริ่มที่จะแซะแล้วครับ 5 ฟันลงไปไม่ได้แล้ว ใช้3ฟันครับ เอาไป ควันนี่ขโมงเลย นี่ฮะผู้ร่วมสังเกตการทดสอบด้วยกัน มีแต่ระดับเท่าแก่ทั้งนั้นครับ โอ้ ในคลิปอื่นนะครับ เห็นขุดตมเบี่ยงดิน งัดต่อฮะคลิปนี้นี่ของแท้เลย ฟังเสียงไปด้วยกันครับเข็ดฟันแน่นอน เจอหินเป็นแผ่นเลยครับ อ่ะปล่อยให้ไหลไปครับคลิปนี้10 นาที พลังปั๊ม K3V ครับ ในพิกัดรถขนาด21 ตันครึ่งนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือเขาใช้วงกี 1.1 คิว เอายังสู้ดีอยู่ครับ <laughs> คนขับนะฮะใส่เสื้อคนละแบรนด์กันเลยกับตัวรถ เอาเลยละครับคือชีวิตจริงครับไม่มีการตัดเตรียมเลย โอ้ มาขอเต็มอุ้มครับท่านผู้ชม โอ้ แม่เสียงพลังไฮดรอลิกครับฉีดน้ำมันออกมา แบรนด์ SDLG นะครับมีอายุนาม มาแล้วประมาณร่วมๆ50 ปีครับ เป็นแบรนด์ที่มาจากแผ่นดินใหญ่นะครับประเทศจีน ตอนนี้เทคโนโลยีนี่ก็เรียกว่าทันกันหมดแล้วฮะ ราคาของตัวรถอยู่ที่ 3.5 ล้านประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรครับ ฟรีดาวน์ จองเพียงแค่ 50,000 ครับ เงื่อนไขแล้วก็ การเป็นเจ้าของเขาบอกว่าไม่ยุ่งยากครับ ไม่เช็คเครดิตครับ ขอเพียงแค่ statement เดินดีครับ6 เดือนย้อนหลัง มีเงินเข้าบัญชี เกินแสนนะฮะ เพียงแค่ผ่านหลักเกณฑ์นี้ครับง่ายๆครับก็สามารถที่เป็นเจ้าของกับแบรนด์รถขุด SDLG ได้การรับประกันชิ้นส่วนครับท่านผู้ชม คันนี้ไม่จำกัดนะครับ ให้ไปเลยครับ4 ปี รับประกันทุกชิ้นส่วนเลย ยกเว้นอะไรสิ้นเปลืองนะครับ กดแล้วไม่ร้องครับมาตามมือ ตัวบูมตัวสติ๊กครับมือบุ้งกี ยังมาตามสัมผัสกับ control อยู่ครับก็ถือว่าตอบโจทย์ของเขาอยู่แหละ ไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับ ว่าการขุดลูกรัง มันจะเป็นแบบไหน กับบ่อเก่าแบบนี้ฮะ เรามาทดสอบ เอามาทำคลิปแบบเรียลไทม์เลยครับรับชมไปด้วยกัน เจอแผ่นครับ มันก็จะต้านๆหน่อย จริงๆการตั้ง pressure ปั๊มนะครับสามารถที่จะตั้งค่าได้มากกว่านี้อีกฮะ แต่นี่คือรถ demo ครับเซตค่ามาจากโรงงานเป็นปกติฮะ ไม่ได้มีการเซตปั๊มเพิ่มขึ้นนะครับ อยากให้แรงครับตั้งปั๊มเพิ่ม อัตราการไหลการฉีดของปั๊มฮะรุนแรง แต่สิ่งที่เป็นห่วงนั่นก็คือในเรื่องของ สายไฮดรอลิกครับมันอาจจะแตกได้ โอ้ อ่ะเริ่มพูดคุยกันแล้วครับเถ้าแก่เรา <laughs> ไม่แน่ครับคันต่อไป อาจจะสนใจคันนี้ก็เป็นได้ครับ มีเสียงตอบรับที่ดีครับ ลูกค้า ในเมืองไทยเราครับ ไม่ว่าจะดาวหรือว่าโปรนะครับตอนนี้จัดให้ได้หมดเลย มีลูกค้าครับโทรเข้ามาสอบถาม ทุกวันนะ วันละเป็น10กว่าสายนะครับ ถึงแม้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับแต่ว่าโปรแกรมของเขาโปรของเขาดี เอาครับ ในช่วงนี้ครับ14นาทีนี้คือของจริงเลยไม่มีการตัดต่อครับปล่อยให้เรียวไปเลย ช่วงต้นคลิปอาจจะมีการเข้าคลิปมี intro นะครับ เอกลักษณ์ของปั๊ม K3V ครับ เสียงหอนมาแล้ว ฮึบ
สัญญาณไม่มีตอนนี้
อ่ะเรียบร้อยครับคลิปนี้เดี๋ยวพามารับชมเรื่อยๆครับ รับประกันนะ เจอทวดรังแน่นอน ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ